สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆ มาแนะนำให้จองอีกแล้วครับผม เป็นเหรียญเลื่อนนะครับ เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ของพระราชภาวนาวชิรคุณนะครับ พระราชภาวนาวชิรคุณนะครับหลวงปู่จื่อนะครับ พันธมุตโตนะครับผม ลังหนึ่งนะครับลุ้นยกลังนะครับเป็นเหรียญลุ้นยกลัง ลัง100เหรียญนะครับผม ลัง100เหรียญ ราคาลังละ 39,000 บาทนะครับ ส่งให้ฟรี EMS นะครับ ส่งให้ฟรี EMS ในหนึ่งลังเนี่ย100เหรียญจะมีอะไรมั่งนะครับ โอกาสลุ้นที่จะเจอก็คือมีนะครับข้อ1นะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาเต็มองค์1เหรียญ ข้อ2เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาครึ่งองค์1เหรียญ ข้อ3เนื้อเงินลงยาราชาวดีเต็มองค์1เหรียญ4นะครับเนื้อเงินลงยาราชาวดีครึ่งองค์1เหรียญ5นะฮะนวโลหะลงยานะครับ ลุ้นรับพิมพ์เต็มองค์หรือพิมพ์ครึ่งองค์1เหรียญ6นะฮะเนื้อแบล็กโรเดียมสวยมากนะครับแบล็กโรเดียมนะครับเหมือนของหลวงพ่อพัดแบล็กโรเดียมนี่สวยมาก ลุ้นรับพิมพ์เต็มองค์หรือพิมพ์ครึ่งองค์1เหรียญนะครับ7นะครับก็คือเนื้อสามประสัตว์2เหรียญ8กระไหลทองลงยา4เหรียญ9กระไหลทองโบราณ6เหรียญ10กระไหลเงินลงยา4เหรียญ11ทองทิพย์ซาติน4เหรียญ12นะครับอวกาศลงยา12เหรียญ13อวกาศหน้ากากทองทิพย์ผิวรุ้ง8เหรียญ14นะฮะทองทิพย์หน้ากากทองแดง8เหรียญ15เนื้อทองทิพย์ลงยา16เหรียญ16เนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งลงยาจีวร4เหรียญ17เนื้อทองแดงลงยา10เหรียญ18เนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์8เหรียญนะครับ19เนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์8เหรียญรวมหมด100เหรียญนะครับผมแต่จะมีแถมนะครับ แถมสำหรับผู้ยกลังก็คืออีก4เหรียญก็คืออันแรกนะฮะเป็นทองทิพย์ลุงหน้ากากเงิน1เหรียญอันที่2ก็เป็นทองแดงซาติน1เหรียญอันที่3ก็เป็นเนื้อ 2K นะครับ2กษัตริย์เนี่ย1เหรียญ อันที่ 4 ก็เป็นอัลปาก้า นะครับ ไม่ตัดปีกลงยาอีก 1 เหรียญ รวมทั้งหมดก็คือถ้ายกลังนะครับ ก็จะได้พระทั้งหมด104เหรียญนะครับ หลวงปู่จื่อก็เป็นพระเกจิที่ ในหลวงรัชกาลที่ 10ให้ความ นับถือมากได้นิมนต์ท่านเข้าไปเทศนาธรรม นะครับสนทนาธรรมในวังบ่อยๆเนืองๆนะครับ ท่านเป็นพระที่มีปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายเลย นะครับ รุ่นนี้น่าเก็บมากนะครับผม นะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 นะครับ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆนะครับ ทั้งเปิดเช่าเปิดจองนะครับ จากร้านอวยพรพระเครื่อง นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ